คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ มาตรา สี่สิบ นะครับ ส่งเกินก็ไม่เห็นได้คืน เป็นโควิดส่งใบรับรองแพทย์ก็ไม่เห็นได้นะครับ ไปดูคำถามจริงกันครับ อันนี้เป็นคำถามเชิง บ่นนิดนึงนะครับ แต่ได้หมดเลยนะครับ ของผมจะมาบ่นจะอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวยินดีรับฟังอะไรที่มันเป็นประเด็นประโยชน์ เดี๋ยวผมเอามาอธิบายมาพูดให้ฟังนะครับ คุณพี่ท่านนี้คอมเมนต์มาว่าส่งเกินก็ไม่เห็นได้คืนนะครับ เป็นโควิดส่งเอกสารใบรับรองแพทย์ตัวจริงก็แล้วไม่เห็นจะได้อะไรสักอย่างโกหกทั้งเพนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันในกรณีมาตรา สี่สิบ อันนี้คอมเมนต์มามาตรา สี่สิบ เพราะนั้น อนุมานว่าคุณพี่ท่านในมาตรา สี่สิบ แน่นอน มาตรา สี่สิบ เนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่มีการลดเงินสมทบนะครับ อย่างจ่าย จ่ายจาก เจ็ดสิบ เหลือ สี่สิบสอง บาท จ่าย สามร้อย เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ จ่าย หกสิบ หรือ เออ จ่าย หนึ่งร้อย เหลือ หกสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ เป็น หก เดือน เรียกว่า เหลืออัตราสมทบแค่ร้อยละ หกสิบ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ยังได้รับความคุ้มครองเหมือนเดิม นะ คราวนี้เมื่อ เมื่อมีการลดเงินสมทบในช่วงกุมภาถึงกรกฎาคมเนี่ย บางท่านก็มีการจ่ายเงินสมทบเกินมานะครับ ในมาตรา สี่สิบ เพราะนั้นเมื่อมีการจ่ายเงินสมทบเกินมา มันก็จะมีการคืนเงินสมทบให้นะครับ หลายท่านยื่นเอกสารคืนเงินสมทบนะครับ แล้วก็รอ แต่หลายท่านนะครับ ไม่อยากยื่นเอกสาร ผมก็มีทำคลิปวิดีโอ ผูกพร้อมเพย์นะครับ เพื่อขอรับเงินเงินสมทบคืนนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่โคตรง่าย เอาอันดับแรกนะครับ คุณ ผูกพร้อมเพย์นะครับ โดยผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณกับบัญชีธนาคารนะครับ ผูกกลายเป็นพร้อมเพย์ ทางประกันสังคมเนี่ยก็จะ ตรวจสอบนะครับ ใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณในการโอนพร้อมเพย์นั่นแหละ เพราะนั้นเวลาเขาโอนเขาก็จะโอนเป็นเซตนะครับ โดยใครผูกก่อนเดือนสิงหาคม หนึ่ง สิงหาคม หกห้า จะได้รับเงินนะครับ จะได้รับเงินคืน มาตรา สี่สิบ นะครับ ที่ส่งมาเกิน ในวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า นะครับ ผ่านระบบพร้อมเพย์ ผ่านบัญชีที่คุณผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใครผูกพร้อมเพย์ไม่เป็นนะครับ ไปที่ธนาคารเลย แล้วก็แจ้งเขาเอาบัญชีธนาคารของเราไปด้วย บอกว่าขอผูกพร้อมเพย์ เลขบัตรประจำตัวประชาชนกับ เบอร์ เอ่อ กับเลข เลขบัญชีนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นละ แล้วก็รอเลย แต่เนื่องจากว่าวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยมันผ่านไปแล้ว เพราะนั้นถ้าใครที่ ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ ก่อนนะมาผูกทีหลังก็ยังได้นะครับโดยผูกก่อนวันที่แปดกันยายนหกห้าผูกช่วงนี้เลยนะครับไปผูกเลย นะผูกกับเลขประจำตัวประชาชนนะครับผ่านพร้อมเพย์เหมือนกัน จะได้รับวันที่สิบสี่ถึงสิบหกกันยายนหกห้านะครับเพราะนั้นจะได้รับเป็นเซต แต่หากไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนให้ดำเนินการดังนี้นะครับดาวน์โหลดแบบฟอร์มสปส หนึ่ง ขีดสี่ศูนย์ทับเจ็ด ได้ที่เว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเว็บไซต์ของประกันสังคมหรือขอรับได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่ง จัดส่งเอกสารขอคืนเงินสมทบไปทางไปรษณีย์นะครับหรือยื่นเอกสารขอรับเงินคืนสมทบได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศเลย นะครับสามารถแนบสำเนา บัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ได้แก่กรุงไทยกรุงศรีธกสออมสินนะครับ ทางประกันสังคมก็จะโอนเงินเข้าตามบัญชีเงินฝากที่คุณ แนบสำเนาไปนะครับ อ่า อ่าหมดเรื่องนึงแล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องการขอเงินสมทบคืนในกรณีที่ส่งเงินสมทบเกินในมาตรา สี่สิบ นะจบจบเรื่องหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่เรื่องในส่วนของติดโควิดนะครับในแต่ละมาตราทำอย่างไร ติดโควิดนะครับประกันสังคมมี แนวทางการช่วยเหลือนะครับดังต่อไปนี้ค่าทดแทนเมื่อขาดรายได้ ผมพูดแต่ม สี่สิบละกันนะครับเพราะว่าม สี่สิบเนี่ย ทาง ทางคนที่คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาทางม สี่สิบเพราะฉะนั้นอนุมานว่า น่าจะอยู่ม สี่สิบแน่นอนนะครับม สี่สิบมีสามทางเลือกนะครับได้แก่หนึ่ง เงินทดแทนวันละสามร้อยบาทนะครับ กรณีรับการรักษาประเภทผู้ป่วยในตั้งแต่วันที่หนึ่งขึ้นไปแต่ไม่เกินสามสิบวันนะครับต่อปีสำหรับทางเลือกที่หนึ่งและสอง และแต่ไม่เกินเก้าสิบวันต่อปีสำหรับทางเลือกที่สาม สอง เงินทดแทนวันละสองร้อยบาทกรณีแพทย์ให้รักษาตัวที่บ้านตั้งแต่สามวันขึ้นไป แต่ไม่เกินสามสิบวันนะครับต่อปีสำหรับทางเลือกที่หนึ่งและสองแต่ไม่เกินเก้าสิบวันต่อปีสำหรับทางเลือกที่สามนะครับ คุณพี่ถ้ารักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ มี รักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะได้ทางเลือกที่สอง สาม เงินทดแทนครั้งละห้าสิบบาทไม่เกินสามครั้งต่อปีกรณีไม่ได้รับเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในหรือไม่ได้กักตัว นะมีใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อสำนักงาน นะครับ เฉพาะทางเลือกที่หนึ่งและสองเท่านั้นสำหรับทางเลือกที่สามไม่คุ้มครองนะ ไม่แน่ใจว่า คุณพี่ที่คอมเมนต์มาเป็นทางเลือกที่หนึ่งหรือสองนะครับ เพราะนั้นถ้าคุณพี่ที่คอมเมนต์มาทางเลือกที่สามมันจะไม่คุ้มครองอันนี้นะในกรณีเอาใบรับรองแพทย์ไปยื่นนะครับไม่ไม่คุ้มครอง แต่ถ้า เป็นทางเลือกที่หนึ่งที่สองนะครับได้รับเงินทดแทนนะครับ ส่วนในส่วนข้อที่สองนะครับ คุณพี่ก็ไปยื่นเอกสารได้เลยเพราะว่าแพทย์เขาจะให้มาว่าให้รักษาตัวประมาณกี่วันให้หยุดกี่วันนั่นเอง นะให้หยุดกี่วันคือให้หยุดกี่วันนะคือกักตัวละแม้จะไม่ได้รักษาตัวในภายในนะครับ ก็จะได้รับเงินทดแทนอยู่นะเพราะนั้น คุณพี่ยื่นเอกสารแล้วอาจจะต้องรอหน่อยไม่แน่ใจว่าเอกสารหรือเจ้าที่บอกว่าอย่างไรนะครับ ถ้าเจ้าที่บอกว่าโอเคเอกสารครบแล้วได้รับแน่นอนนะครับคุณพี่ก็ต้องรอหน่อยนิดนึง คือบางทีมันนานนิดนึงนะครับ มันเหมือนกับในส่วนเงินทดแทนอื่นๆแหละไม่ว่าจะเป็นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับหลายๆท่านก็บ่นกันมาว่า มันนานเหลือเกินนะครับมันรอทำไมรอนานอย่างนี้นะครับผมเองก็รอนานเหมือนกันนะ ก็สามสิบ กว่าวันนะครับ เพราะนั้นมันก็แล้วแต่คนบางคนก็สองเดือนบางคนก็สามเดือนเลยนะครับรายงานตัวไปสามงวดแล้วกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้อง บางทีต้องใช้ระยะเวลาอาจจะไม่ได้ทันท่วงทีนะ แต่ถ้าทุกอย่าง ถูกต้อง ยื่นถูกยื่นครบ ได้รับแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวล ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมจะคอมเมนต์มานะครับใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้กับทุกๆท่านนะครับอย่างแน่นอน ก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับ ผมนะครับให้กับแอดมินหน่อยนะเดี๋ยวแอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์นะครับเอาเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมมาย่อยง่ายมาทำเป็นหัวข้อแล้วก็พูดถึง แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ